นะ
เลขออกตัวไหนลูก
หวยออกอะไรคะ
เลขหยัง
งวดนี้หวยออกหยังลูก
เลขออกเลข
หวยออกหยังบอกเลขแล้วเดี๋ยวป่าจะพาไปซื้อขนมอีกเอาบ่
บอกป้าเร็ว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  เลขอะไรวะ
เอาไหมคะ หวยออกอะไรนะ โอ้ไปอยู่ตรงไหนตรงไหน
รถ
ไหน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 ไปชี้ดิตรงไหนไปไปชี้ไหนไหนมันอยู่ตรงไหนไหนหวยมันอยู่ตรงไหนไหนเลขไหนเลขไหน
ที่เบิ้งใช้เลขหยัง
ไหนเลขไหนดูซิ
ออกวันไหน
อ้าวไหนดูซิมันอยู่ตรงไหนไปไปเลยค่ะ
เออซี่เบิ้งเลขหยังใส่ใส่
ไปไหนไหนไหนชี้เลขอะไรลูกชี้เลขอะไร
อ้าวซี่เบิ้งใช้เลข
ไอ้ไหนเลขไหน
ซี่เบิ้ง
เอาชี้ชี้ชี้เบิ้งเลขหยัง
ใช้เลข
ใส่เลข เลขไหนเอามีเลขอะไรบ้างอ้าวน้องชี้เลข้นี้กับเลขนี้
โอ โอ
อุ้ย้คือชี้ทั้งสี่ตัวบัดที่นี่
ได้ซี่โตเลยบัตร
ฮะ อ๋อน้องชี้ตัวนี้ใช่ไหมลูก
ญาติ
อุ้ยตรงกับหัวยายเก่งนะยาย
โอ้
หวยหวยยายเก่งก็บอกตัวนี้เหมือนกัน ไหนลูกไหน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 ตัวไหนชัวร์ๆเลยเอาเอาใหม่ตัวนี้แล้วก็ตัวไหน เอา เนี่ย <laughs> อันนั้นกอไก่
อันอันนี้กอไก่
อัน อ๋ออันนั้นกอไก่ลูก
อันนั้นกอไก่
เอออันนี้จอจาน
อันนี้จอจาน
เออไหนหวยมันจะออกตัวไหน เอาชี้ดิ
อันนี้
อันนั้นเลขสาม
อันนั้นนี่ตามเหรอ
เออไหนไหนหวยข้างล่างตัวเนี้ยสี่ตัวนี้ออกตัวไหนลูกชี้ดิคะชี้สิคะ เอาชี้เอาเอาเลขนี้ใช่ไหม อ้าวแล้วเลขไหนอีกลูก เลขนี้โอเคเอาแล้วสามตัวล่ะอันไหนอีกตัวหนึ่ง
ที่มัน
อ๋อตีมันอืมตีมัน
เตี้ยออกเลยเตี้ย
<laughs> ออกมาลูกออกมา อุ้ยไม่ตีลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันกัดเอา
เตี้ย
โอเคนะคะงวดงวดนี้จะออกจริงไหมคะ ออกจริงเหรอออกบ่
ออกบ่
ออกค่ะ
เบาเดียว
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เลยโอ้โหได้มาแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะน้องโดน้องชื่ออะไรคะลูก น้องน้องโดนัทใช่ไหมคะ
โบโบ
น้องเอาโบนัส น้องโบนัสใช่ไหมคะ โอ้น้องจะให้โบนัสทุกคนเลย
อยู่บ้านหยังบอกอยู่บ้านหยังถามมันอยู่หยัง
หนูอยู่บ้านอะไรลูก
ที่บ้าน
บ้านอะไรคะ
บ้าน
บ้านอะไร
บ้านแล้ว
บ้านหนองฮะอุ้ยเก่งมากเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะตบมือหน่อย
ตำบลตำบลถามให้เบิด้
เอ ยแล้วตำบลอะไรหนูรู้ไหมคะ
ถาม
ลูก
รู้อ้าวตำบลอะไรคะ
ตำบลตาตา
ตำบลป้าชาดโอเคแล้วอำเภอล่ะลูก
อำเภอ
อำเภอ
ฮะ
อำเภอ
อำเภอ
ห้วย
ห้วยอะไรลูก
จังหวัด
ห้วยทับทันจังหวัด
จังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษเย่ตบมือให้ตัวเองหน่ อย น้องบอกมาถูกมาสองสามงวดแล้วเนาะเออ แต่ว่างวดนี้นะคะ ลองลองมาดูไม่ได้มานานนะคะ น้องตอนนั้นน้องตอนตอนนั้นขึ้นอยู่ที่แก้มน้องตรงนี้นะคะนะคะ ก็ก็ออกไปนะคะ แต่ว่าไม่ได้ตามนะคะ อืมน้องพอมาถึงน้องบอกว่าถามหวยน้องชี้มาที่ทะเบียนรถนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนของยายเก่งให้เจ็ดสองแล้วก็เอ่อของช่องเอ่อทำกินในถิ่นเกิดนะคะ แล้วก็ช่องที่ไปขอคุณพ่อนะคะ ที่หิ้งคุณพ่อได้เจ็ดหนึ่งนะคะ ทุกคนฝากเป็นแนวทางนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเฮงเฮงรวยรวยปังปังๆ ทุกคนนะคะ